อยากปลูกทุเรียนให้ได้เริ่มยังไง ไม่ต้องเดาให้เหนื่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่สุสวนจันดีนะคะ เดินทางมากับอาจารย์หาญนะคะ มาที่สวนของ Fc นะคะ ที่อยู่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พี่สุเองก็ไม่เคยมาเที่ยวสวนทางใต้เลยนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากนะคะ เราจะพาเพื่อนๆชมแปลงทุเรียนของคุณขาวค่ะ คุณขาวสวัสดีค่ะ ค่ะ พี่สุขออนุญาตถามนิดนึงเรากำลังยืนอยู่ใต้ต้น อันนี้คือหมอนทองเนาะค่ะ คุณขาวคะแปลงนี้นี่เอ่อมีทั้งหมดกี่ต้น
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบต้น แล้วก็อายุต้นนี่ประมาณกี่ปีแล้ว
ตอนนี้มาถึงวันนี้หกปีหกปีครึ่ง
หกปีครึ่งนะคะ แล้วก็ในแปลงนี้เนี่ยนอกจากหมอนทองแล้วมีพันธุ์อะไรอีกบ้าง
มีมูซังคิงแซมอยู่นิดนิดมีอยู่ครับ
อ๋อค่ะโอเค เดี๋ยวถ้าโชคดีเราอาจจะได้เจอมูซังคิงสุกบนต้นใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวเรารอลุ้นกัน สไตล์ของคุณขาวนะคะ ก็คือเป็นการไว้พวงเหมือนกันเลยนะคะ
แค่ใช้ไอรอนแมนสูตรพี่หา
คือเรียกว่าเยอะเนาะคุณขาวนี่เรียกว่าอายุกี่วันแล้วตั้งแต่เอ่อปัดดอก
เก้าสิบวันแล้ว
เก้าสิบวันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันไหมคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปสัมภาษณ์เคล็ดลับในการทำสวนสไตล์คุณขาวนะคะ ที่เอ่อเดินเรียกว่าเดินตามรอยอาจารย์หาญเอ่อทั้งหมดไหมคะคุณขาว
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยครับผม
เหรอ
ทั้งหมด
โอเค แล้วก่อนหน้านี่ที่เอ่อมาเจออาจารย์หาญเนี่ยเอ่อผลผลิตเป็นยังไงคุณขาว
ก็ปีที่แล้วก็โอเคอยู่เพราะว่าเจออาจารย์หาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อค่ะ เป็นพวงเหมือนกันเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็หนามเขียวสวยมากนะคะ จะถามคุณขาวว่าภาคใต้เนี่ยกับภาคตะวันออกเนี่ยเราว่าภาคใต้เนี่ยฝนมากกว่าภาคตะวันออกเยอะเลย
ครับผม
แล้วเรามีวิธีดูแลน้ำปริมาณน้ำที่มันเยอะๆอย่างเงี้ยยังไง
ก็พยายามตัดหญ้าช่วย
ตัดหญ้าช่วย แล้วก็ยกโคก
เพราะว่าตกมาตกมาสองเดือนกว่าแล้ว
ตกสองเดือนกว่า
ครับผมตั้งแต่เริ่มดอกบานเริ่มหนังเยอะ
ตกทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลยครับ
แล้วคุณขาวคิดว่าของสวนคุณขาวเนี่ยไม่ร่วงเนี่ยเพราะอะไร
ใช้ ตัวช่วยผลิตภัณฑ์ของอาจารย์หานะครับผมไอรอนแมน
ตัวไอรอนแมนใช่ไหม
ครับผม
อันนี้คือคีย์หลักเลยที่ทำให้ไม่ร่วงใช่ไหม
ครับผม
แต่ตอนนี้พี่สุเห็นว่าใบอ่อนเนี่ยมันคือทั้งแปลงเลยเพราะว่าไนโตรเจนมันเยอะเนาะ เราสามารถจะหยุดใบอ่อนได้โดยที่ไม่กระทบลูกใช่ไหม มีร่วงบ้างไหมช่วงที่รัดใบอ่อนเยอะ
ก็มีมั่งแต่นิดๆหน่อยๆ
ๆ อืม ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะที่เห็นอยู่บนต้นนี่คือเรียกว่ายังอยู่เยอะอะเนาะ
ก็เนี่ยดูหันไปดูใบอ่อนได้เลยนะ
ใบอ่อนมาเต็มทุกต้นเลย
เต็มเนี่ย
อืม แล้วคุณขาวที่เราเห็นเนาะทุเรียนใต้เนี่ยเนื่องจากฝนเยอะเนี่ย คือเขาเขาเหมือนบ้าใบเนาะคือใบเยอะมากอะ
ใช่ใช่
ใบอ่อนแล้วเข้าเข้าไปดูลูกนะเข้าเข้าลง
อืม ต้นนี้ประมาณกี่ลูก พี่ว่า
ร้อยกว่า
เป็นร้อยกว่า เอ่อต้นนี้นี่มีกี่รุ่นคุณขาว
ก็
นี่มันจะ รุ่นเดียวนะแต่มันเป็นพี่น้องกันเท่านั้นเอง
ประมาณ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
มันจะมัน
มองมันไม่ใช่รุ่นรุ่นที่ว่า
มันไม่ใช่ต่างรุ่น
มันลากกันได้
เออไม่ใช่ว่าแย้เอ่อแย้สดแย้แห้งแล้วไปมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่ไม่ใช่แบบนั้นเขาเป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้องที่
เออ
ที่เอ่อออกมาแล้วติดกันห้าวันหรือหก
เออ
ใช่ใช่ใช่
วันอาทิตย์หนึ่งอยู่อยู่ประมาณนี้
ระยะปัดดอกห้าวันเจ็ดวัน
ลูกศิษย์ผมเนี่ยบอกว่าลูกเล็กห้ามเอาออกเอาออกไม่ได้
ไม่กล้าออกเลยอาจารย์
นี่แหละเขาเลยเขาเลยเขาเลยเอาไว้แบบนี้มันก็เลยมองเป็นว่า
ผมไม่กล้าออกเลยลงเล็ก ใช่ใช่
อืมเหมือนเหมือนว่าสองรุ่นแต่จริงๆแล้วรุ่นเดียวกัน
สองรุ่น อ่า รุ่นเดียวกัน
คุณขาวพี่สุรู้สึกว่าคือแปลงคุณขาวเนี่ยลำเอ่อหกปีเนี่ยแต่ลำต้นดูใหญ่กิ่งก้านเนี่ยดูใหญ่สามารถที่ไว้ลูกได้เยอะเลยนะแล้วพี่สุก็เลยถามว่าการทำสวนมาหกปีเนี่ยเราเจอปัญหาท็อปบ้างไหม
เจอครับผม
แล้วเราแก้ยังไง
ก็ที่เป็นแผลที่ต้นครับ
อืม
เจอมาสองปีที่แล้วอะ
อ๋อแต่ว่าแต่
แต่อันนี้อันนี้ที่หาหายที่ว่าเอายาจานมาทา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ครั้งเดียวครั้งเดียวเราก็หายมาจนตอนนี้
ใช่ นี่มาหายกับยาของอาจารย์นั่นแหละ
ปีที่แล้วที่ท็อปลงแล้วก็เอายา
ครั้งแรกเลยที่ที่ที่เริ่ม
ใช่
เมื่อเมื่อ
เริ่มรู้จักกันเลย
เมื่อไหร่ที่เริ่มเป็นแผล
เริ่มรู้สามปีสี่ปีเนาะที่ว่ามันโทรมหมดเลย
ปีที่แล้ว อ๋อสามปีสี่ปีมี
เนี่ยทั้งแปลงเขาเนี่ย
ผมทิ้งไปผมทิ้งไปช่วงนั้นผมทิ้งไปปีนึงไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูแล
อ๋อ
ท็อปลง
หลายต้นเหมือนกัน แล้วก็พอเราเริ่มสังเกตว่ามันมีรอยแผล ก็เลยตอนนั้นรู้จักอาจารย์หาญแล้ว ก็เลยเอายาขูดแล้วก็เอายามาทา
อาจารย์ก็แนะนำอยู่เรื่อยนะโทรประสานอยู่เรื่อย
อ๋อ
แล้วทาทาครั้งเดียวหายก็จนตอนนี้เลยเนี่ย
อืม
ขอให้ใส่สิบห้าห้ายี่สิบห้าครั้งหนึ่งนะถ้าทรงทรงทรงเป็นแบบเนี้ยใส่ครั้งหนึ่งทรงตูดตูดมันยาวเนี่ย
อืม
นะไปไปเลือกต้นก็ได้ไปเลือกต้นก็ได้เราถ้าต้นไหนที่ว่ามันมันทรงแบบนี้เยอะแล้วก็ใส่สิบห้ายี่สิบห้านะเพราะว่าเดี๋ยวเขาอายุแปดสิบห้าวันถึงถึงเก้าเก้าสิบวันเนี่ยเขาหยุดการเจริญเติบโตเขาจะเอาแป้งน้ำตาลน่ะไปสร้างไปสร้างให้เม็ดมันออกสีนี้สีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนก่อนแล้วก็น้ำตาลเข้มเนี่ยเม็ดคือตอนที่ว่าเม็ดเขาสร้างสีเนี่ยเขาจะหยุดการขยายลูกเขาจะมีหน้าที่มาสร้างแป้งสร้างน้ำตาลแล้วก็ขยายภูเขาจะไม่ไม่เบ่งไม่เบ่งลูกแล้วเขาจะต้องใส่สิบห้าห้ายี่ห้าเพื่อยกตูดขึ้น
ครับผม
อืมยก
อืม
อืม
ยกตูดขึ้นเนี่ยแล้วเดี๋ยวทรงเขาจะออกมาเป็น A B C
อืม
ค่ะพี่สุมายืนอยู่ต้นนี้นะคะพี่หาญสังเกตเห็นว่านะคะสวนของคุณขาวเนี่ยไม่มีหนามจีบเลยนะคะก็เลยอยากจะถามว่าดูแลยังไงเพราะว่าน้องๆได้สวยหนามสวยแบบนี้ค่ะ
ก็ฉีดยาเพี้ยตั้งแต่ว่าปรึกษาโทรหาอาจารย์ว่าอาจารย์ฉีดได้ช่วงไหนช่วงไหน
อืมแล้วจริงๆแล้วฉีดช่วงไหนบ้าง
ก็เริ่มจากตั้งแต่ว่าเยสด
อือฮึ
แอแห้ง
อ่าฮะ
ครับ
อ๋อฉีดแย้สดแล้วก็ฉีดอีกทีตอนแย้แห้ง
ต้องนะ
ครับผ่าดอกฉีดผ่าดอกตั้งแต่ครั้งแรก
เนาะ แล้วอาจารย์บอกว่าเทคนิคในการฉีดที่ให้มันทั่วถึงเนี่ยอ่าฉีดแบบไหนนะฉีดละอองฝอยไปที่ไหน
ระวังไฟไปที่ในในตรงพุ่ม
อ๋อฉีดในทรงพุ่ม
ครับผม
อาจารย์มีมี
ไปที่ไปที่ขั้วดอกไปที่ขั้วดอกกันเลย
เสริมไหม อ่าไปที่ขั้ว
ว่า
ขั้วดอก
ดอก
เอ่อ
แต่ว่าคือ
อ่า
รอบตรงพุ่มเลยคือหมดตรงพุ่มเลย
แต่แต่ไปเน้น
โอเค
ทั่วหมดเลย
แต่ไปเน้นที่นี่
ใช่ใช่มาเน้นที่นี่มาเน้นมามาเน้นที่นี่
อ่าโอเค อ่าถูกต้องถูกต้อง
มาเน้นไอรอนแมนมาเน้นมาเน้นที่ขั้ว
อ่าอันนี้ทดสอบทดสอบลูกศิษย์แบบเป๊ะเลยเออ
เพราะว่าเขาเพื่อเขาไปวางเอ่อ พอผีเสื้อเขามาวางไข่เนี่ยแล้วก็เริ่มเป็นเป็นเป็นตัวเนี่ยตัวเขาตัวอ่อนปากเขาจะยังไม่แข็งแรงเขาจะไข่ลงไปเล็กๆเล็กๆเล็กๆไปเรื่อยๆไปอยู่ในลูกคำว่าทุเรียนเป็นหนอนเนี่ยหนอนเนี่ยไม่ได้มาไต่ที่ลูกขึ้นมาเขาฝังฝังตัวไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อืม
อ่าพอเขาฝังตัวปุ๊บเนี่ยเขาจะดูดขั้วอันนี้แห้งพอพอขั้วอันนี้แห้งปุ๊บหนามตรงนี้มันจะกระดกขึ้น
อืม
พอกระดกขึ้นนั่นแหละคือเป็นหนามจีบ
อือฮึ ก็แทนที่จะลงกล่องไปจีนก็คือจะต้องกลายเป็นมาขายเป็นตกไซส์เนาะ
ใช่ ใช่เขาก็ใช้ตัวเดียวกันก็คือไอ้ตัวที่อาจารย์ได้บอกไหมตัวอีมากับโปรฟิเนต
นะคะก็
ก็ตัวนั้นก็ใช้ก็สลับกันไปมาอยู่
อ่า สองชุดนั้นชุดนั้นสองครั้งนั้นคือใช้สองตัวนี้
ใช่ใช่ใช่สลับกัน
อ่า
อืม อืมมุมนี้ชัด น้องแม็กมาด้านนี้เลย เราจะเห็นถึงความที่ดกมาก อันนี้คือตามสไตล์พี่หาญคือไม่แต่ง กะว่าจะเอาไว้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ร้อยห้าสิบตอนนี้ร้อยห้าสิบหมด
โอ้โห
นับไม่ได้
สวยมาก แล้วก็พี่หาญสัมผัสดูว่าหนามสะอาดจริงๆเนาะ หนามดูสะอาดทั้งๆที่ทางใต้เนี่ยฝนชุกมาก
ใช้ไอรอนแมนอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ครับผม
เราเราใช้มีธาตุอาหารตัวใดมาใส่อีกไหม
มันก็ส่วนคือตั้งแต่ว่าเริ่มอ่าตั้งแต่เริ่มติดดอกมาคือใช้มันตลอด
อ่ะคุณขาวพี่ก็สงสัยแล้วว่าไอรอนแมนเนี่ยมีหลายคนก็บอกว่าเขาก็สงสัยว่ามันคืออะไรแล้วทำไมอยู่ๆคุณขาวมีความมั่นใจว่าเราจะใช้ไอรอนแมนตอนแรกๆอะเข้าใจว่าไอรอนแมนคืออะไร
ให้ใส่
เข้าใจแต่แรกเลยไหม
ครับ
ว่ามันเป็นสารอาหารที่เป็นสูตรสำเร็จของทุเรียนเนาะอ๋อแล้วที่คุณคุณขาวบอกว่าฉีดมาตลอดเลยนะคะฉีดทุกกี่วัน
ใช่ อาทิตย์เพื่อสิบวัน
อ่าเจ็ดวันถึงสิบวัน
แต่ว่า ครับผมแต่ว่าพอมาถึงตอนที่ว่าหางเย้เริ่มไหม้ช่วงที่ว่าลูกเท่าไข่นกอะนะ
อืม อ่าอ่า
สี่วัน
สี่วัน เพราะว่าช่วงนั้นคือช่วงอันตราย
ครับผม ใช่ใช่
และช่วงที่ใบอ่อนมาด้วยหรือเปล่าถึงเร่งรอบเป็นสี่วัน
ใช่ใช่มาบวกกับจังหวะที่ใบอ่อนก็เริ่มมามันจะแย่งอาหารกันอะไรกัน
อ๋อ อ๋อเราก็มั่นใจไว้ก่อนนะเนาะ
ใช่
อืมแล้วช่วงที่ใบอ่อนมาเนี่ยคุณขาวก็ฉีดไอรอนแมนแล้วก็ใส่แม็กใส่อะไรไหม
ยายมันแย่งไง ไม่ได้ใส่ครับไม่ไม่ไม่เติมนอกเวลาเวลาไอ
อ๋อ อ๋อเป็นเอ่อฉีดคนละรอบกัน
ใช่เวลาฉีดใบครับ
กว่า
แค่สามตัวเองก็คือสร้างสร้างโคลอโรฟิลแล้วก็เอ่อคือโยกย้ายเอนไซม์ของของการที่ว่าให้ให้เขาวิ่งได้เร็วที่สุดเพื่อวิ่งได้เร็วที่สุดแล้วตัวนี้เขาจะไปเสริมว่าคือสังเคราะห์แสงได้เร็ว
อืม อืมต้นนี้นะคะเป็นตัวอย่างของสวนคุณขาวที่สามารถเก็บทุเรียนนะสองถึงสามรุ่นในต้นเดียวกันไว้ได้ใช่ไหมเอ่อมีกี่รุ่นคุณขาวต้นนี้
สามรุ่นครับผม
สามรุ่นแล้วตอนที่รุ่นเล็กสุดเนี่ยตอนที่เขาเป็นเอ่อเอ่อก่อนที่จะเป็นกระป๋องนมอะมันมีความเสี่ยงมีความกลัวไหมว่าเอ้ยมันจะถีบกันหรือเปล่ารุ่นพี่ถีบรุ่นน้องหรืออะไรเงี้ยกลัวไหมคะ
ครับ ก็มีกังวลอยู่กลัวอยู่
มีกังวลอ๋อแต่ว่าเราก็มีไอรอนแมนเราก็อุ่นใจใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคแล้วจริงๆแล้วถ้าสมมติมันสามรุ่นแล้วมันใบอ่อนมาด้วยนี่มันก็คือเสี่ยงเป็นสองเท่าเนาะ
ใช่ใช่แต่มันอยู่กันได้จริงๆอ่ะเนี่ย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 
แล้วอ่ะทีเนี้ยพี่สงสัยอันเนี้ย
เนี่ย
อันเนี้ยเป็นตัวอย่างเนาะกลายเป็นว่าฝนก็เยอะ
ครับ
แล้วก็มีสามรุ่นในต้นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ใบอ่อนก็มา โหการที่จะทำให้มันอยู่พร้อมหน้ากันนี่คือมันยากเหมือนกันเนาะ
มันก็ยากกันเลย
เพราะว่าเราไม่สามารถคุมน้ำได้ด้วย เพราะนั้นของของคุณขาวมีโอกาสที่มันจะขั้วบวมจากน้ำเกินอะ เยอะ
ช่วงนี้ไม่เขาเขาเขาน้ำน้ำเยอะก็มันหมดช่วงวิกฤตแล้วก็คือเขาเริ่มมีหนามเขาเริ่มการต้องการน้ำ
อืม ไม่สมัยตอนที่มันยังเป็นไอ้ไอ้รุ่นเล็กสุดของต้นเนี้ยที่มันเป็นแบบว่ายังเป็นไข่ไก่ไข่นกกระทาอยู่อ่ะมันเสี่ยงไหม
ช่วงช่วงช่วงนั้นเขาก็จะเริ่มเริ่มพลิกลูกมีมีหนามแล้วแต่ก็ถ้าถ้าถ้าตกแบบทุกวันแบบนี้ก็ก็เอาเรื่องเหมือนกันแต่ผมก็ได้เคยบอกไปแล้วว่าฝนตกสองสามวันติดคือวันไหนวันที่
ก็
อ่าผมบอกว่าห้าวันฉีดเจ็ดวันฉีดนะแต่ทีนี้ว่ามันตกมาสองสองวันติดสามวันติดเนี่ย
อืม
ช่วงที่เขาหยุดปุ๊บไม่ต้องไปเป็นไม่ต้องนับวันหยุดฝนหยุดฉีดเลย
อืม
นั่นแหละพวกไอรอนแมนก็จะไปช่วยได้ตรงนั้น
อ๋อ
แล้วก็พยายามคือเพิ่มความขยันขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือว่า พยายามทำโครงให้โคนต้นเนี่ยให้โล่งตลอดช่วงโดนฝน
อืม
เราเราตัดไม่ทันทั่วสวนเนี่ยเราตัดไม่ทันแต่ขอในวงตรงพุ่ม ให้โล่งไว้ตลอดเพราะว่า
อืม
โคนมันโล่งเนี่ยมันจะช่วยระบายระบายความชื้นของดินออกไปช่วยเขาได้เปาะหนึ่ง
อืมคุณขาวคือแปลงเนี้ยมันมีทั้งร้อยแปดสิบต้นมีร้อยแปดสิบต้นแต่พี่สมมุติไปต้นไหนต้นไหนมันก็ดกหมดเลยไหนพาไปดูต้นที่มันไม่ดกมีไหม คือคือมันอาจจะแปลกหน่อยไงว่าคนอื่นเขาโชว์ต้นดกเราจะโชว์ว่าไม่ดกอ่ะต้องหามาให้เจอมีไหมน่ะ
มันก็มันมีต้นไม่เป็นนะต้นที่เป็นมันเหมือนคล้ายๆกันหมด
คือดกเหมือนกันหมดเลย
ครับ
โอ้เหลือเชื่ออ๋อมันดกดกกว่าแต่ไอ้ที่แต่พี่สุยังไม่เจอต้นที่มันไม่มีนะ
นี่นี่
อ่าต้นนี้ว่าต้นเล็กๆกับต้นที่ว่าอายุไม่ถึง
สาม
ที่ว่าที่มันไม่เป็นจริง
อ๋อ
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มใช้อะไรได้เลยเนี่ย
อ๋อก็เมื่อกี้คุณขาวบอกแล้วเขาเริ่มใช้ตั้งแต่นู่นเลยก่อนดอก ไอรอนแมนก่อนดอกบานใช้ตอนไหนนะ
ตัวสะสมตัวกระตุ้น
ไหนลงไง
อ๋อ ถ้าย้อนไปเลยตั้งแต่ตอนเริ่มทำอ่ะจะถามว่าทำสารหรือเปล่าแปลงนี้ ทำทำกี่เปอร์เซ็นต์
อืมยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ทำยี่ห้าเท่ากับอาจารย์เลยดิ
ครับ
ทำยี่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยอ่ะแล้วทำสารแล้วฝนมันชุกๆอย่างเงี้ยจริงๆแล้วสารมันหลุดไหม
สองรอบสองรอบ
ก็เรียกว่าทำสองรอบมีทำซ้ำด้วย
ครับ
เราสะสมอาหารใช้สูตรไหน
สูตรของอาจารย์หาญมีอยู่ชุดหนึ่ง
อ๋อก็ก็ได้ใช้ของเขาด้วยสะสมอาหารมา
สะสมอาหาร ครับ ครับ
แล้วกระตุ้นตาดอก
ก็กระตุ้นตาดอกก็เหมือนกัน
ก็ต้องเราใช้ของพี่หาญเหมือนกัน
ครับผม
จริงๆแล้วถ้าทางภาคใต้เนี่ยอาจจะกักโศกได้ไม่เหมือนภาคตะวันออกเพราะว่าจังหวะที่ฝนมันทิ้งช่วงมันยากจริงแต่ทีนี้เห็นพี่หาญแกบอกว่าสไตล์ของแกเนี่ยยากระตุ้นตาดอกเนี่ยไม่ง้อการกักโศก
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง อืม
ก็คือแค่ให้ฝนทิ้งช่วงสักแบบสองวันสามวันก็คือกระตุ้นตาดอกได้แล้ว
ใช่แต่มันต้องรออะไรเงี้ยไออากาศเอื้ออำนวยนิดนึง
อ่าอ่านิดนึง
แต่มันเหมือนเหมือนทางใต้ในปีนี้ฝนมันชุกตั้งแต่
อื
เดือนก็คือมาทั้งปีเลย
ม มันทั้งปีแล้วจริงๆแล้วของคุณขาวเนี่ยเรียกว่าเป็นต้นฤดูของทางภาคใต้ไหมถ้าถ้าเราดูโดยรวมเรียกว่าต้นฤดูเพราะนั้นเนี่ยเราวาดฝันกลางอากาศไว้เนี่ยกิโลนึงสองร้อยเนี่ยไม่เกินเอื้อมใช่ป่ะ
ต้นฤดู น่าจะไม่ถึง
เพราะว่าเพราะว่ารู้ว่าทางทางจันเนี่ยเหลือตัวกิโลละร้อยใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าของเราเนี่ยร้อยห้าสิบเอาละ
เออใช่ แต่ได้สักร้อยก็ดีใจแล้ว
ร้อยแปดสิบเดียว <laughs> ร้อยแปดสิบ
ร้อยเดียวพอ
ตอนที่เป็นไข่นกกระทาเนี่ยเรียกว่าใบอ่อนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
นั่นเท่าไหร่ไม่ไม่
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะเท่าไหร่
ก็ก็เลยไม่ไม่กังวลมากเพราะฐานใบเดิมดีด้วยแค่เรามีไอรอนแมนตัวช่วย
ครับ ครับ
เอ่อที่ว่าช่วงใบอ่อนเราก็ป้อนไอรอนแมนไปที่ลูก
ครับ
อ๋อ
ไป
เจอมูซันคิงแล้วน้องแม็กนะคะก็ปลูกกี่ปีแล้วปลูกตอนที่เขาดังๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
แล้วเท่าที่ปลูกมูซันคิงเนี่ยคุณขาวคิดว่าประสบความสำเร็จไหม
ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าตลาดมันยังไม่
ยังไม่บูมเท่าไหร่
ยังไม่บูมเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่แน่ไม่นอนอยู่
ยังไม่เอ่อราคาไม่แน่ไม่นอนอ่ะแล้วการติดดอกติดลูกเนี่ยมูซันคิงถ้าเทียบกับหมอนเนี่ยเขาติดง่ายหรือติดยาก
ไม่เหมือนหมอน ติดได้ครับ
ติดง่ายแต่จริงๆแล้วน้ำหนักสู้หมอนไม่ได้เนาะ
ครับ คือไม่ได้
แล้วในความคิดของคนทำเลยเนี่ยถ้าให้คะแนนรสชาติเนื้อสัมผัสของมูซันคิงกับหมอนทองหรือความคุ้มค่าของคนกินเนี่ย คิดว่าถ้ามีสองอย่างให้เลือก
ถ้าเป็นผมนะผมก็ว่ามูอร่อยกว่า
อ๋อมูซันคิงอร่อยเนื้อมันมีความละเอียดกว่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็เอ่อหวานมันกว่านิดนึงเนาะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคต้นนี้นะคะเป็นมูซันคิงต้นคู่เลยนะคะให้น้องแพนว่าน้องๆนะลูกสวยอยู่นะคะลูกสวยกระทัดรัดเลยนะคะ น้องแม็กเห็นไหมคะปิงลอยละล่องอยู่เลยจากออกจากขั้วแล้วจ้า โอ้แล้วทีนี้เราต้องแปลงร่างเป็นลิงขึ้นไปเก็บมาดีเลยนะคะ Fc จะตัดมูซันคิงให้พวกเราได้ชิมกันนะคะมีสุก
เจ้า
บนต้น
ของสวนให้แล้ว เจ้าของสวนอนุญาตแล้ว
มีสุกบนต้นหนึ่งลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจัดการตัดเชือกเลยจ้าตัดริบบิ้นเลยจ้า เย้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาอีกสองลูกคู่นะคะก็ไม่ได้เตรียมตัดนะคะก็เลยกระทงกระสอบไม่ได้เอามานะคะไม่งั้นเราจะ ทดสอบให้อาจารย์หาญรับทุเรียนให้ลูกศิษย์นิดนึงนะคะอันนี้ก็เป็นความอ่าไปแล้วจ้า อีกลูกหนึ่ง โอเคเลย มามาโชว์นิดนึงโอ้นี่สวยมากเลย เราก็มายืนกันที่ต้นสุดท้ายนี้ค่ะจริงๆแล้วถ้าเราเดินครบหนึ่งร้อยแปดสิบต้นเนี่ยเราคงไม่ไหวนะคะวันนี้นะคะอยากให้พี่หาญนะคะฝากถึงน้อง Fc ท่านนี้นะคะว่า มีอะไรจะพูดถึง น้องบ้างนะคะ
ดีใจแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกับกับ สิ่งที่เราคิดค้นขึ้นมา
อืม
อ่าอยากให้ชาวเกษตรชาวสวนน่ะมีผลผลิตแบบนี้ทุกคนนั่นแหละ
อืม
อยากให้มีเป็นแบบทั่วประเทศเลยนะไม่ใช่ว่าเออตรงสวนนู้นมีสวนนี้มีอยากให้มีทุกคนแต่ทีนี้ว่ามันก็หลายหลายช่องทางหลายการเรียนรู้ แล้วแต่เราจะไปเอาตรงไหนมาจับจุดประเด็นแล้วจับอันนี้เอ่อดีดีแค่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปหาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเติมให้มันเต็มร้อยมันก็จะจะอยู่ได้กับชาวสวนทุกคนตอนนี้อาจารย์ก็ เห็นต้น เห็นการสมบูรณ์ทุกอย่าง แล้วก็อาจารย์ชื่นใจแล้วทาง Fc ที่ใช้อะคือดีใจไหมว่าผลผลิตเราดี
ดีใจครับ
วันนี้นะคะพี่สุเองนะคะเป็นคนกลางนะก็ได้เห็นนะคะสายตาแห่งความดีใจนะคะของทั้งผู้ให้นะคะอาจารย์หาญแล้วก็คุณขาวนะคะที่ทำสวนได้ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะก็ขอให้ได้ราคาดีนะคะขอให้ตัดได้ราคาดีๆนะคะ
อาจารย์ดีใจด้วยนะ
แล้ว อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ
แค่ใช้ไอรอนแมนสูตรพี่หาญทุเรียนก็โตรวยทุกสวนแน่นอน